สวัสดีครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับผมนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านทุกคนเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลุงป้าน้าอานะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ทุกท่านนะครับที่ดูและชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมนะครับ จากช่องนะครับไร้สาระ Official นะครับผมก็กราบนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันสงกรานต์นะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยของเรานะครับ วันสงกรานต์นะครับก็มีประวัตินะครับความเป็นมาช้านานนะครับผมนะครับก่อนอื่นเลยคำว่าสงกรานต์เนี่ยครับก็คือนะครับประเพณีของประเทศไทยนะครับลาวกัมพูชาพม่านะครับชนกลุ่มน้อยนะครับชาวไตแถบเวียดนามนะครับและมณฑลยูนนานของจีนนะครับรวมไปถึงศรีลังกาและประเทศทางตะวันออกของอินเดียนะครับผม ว่ากันว่านะครับหรือสันนิษฐานว่านะครับสงกรานต์ในประเพณีเนี่ยสงกรานต์นี่ได้รับอิทธิพลมาจากนะครับเทศกาลโฮลีนะครับในประเทศอินเดียนะครับแต่ที่ต่างกันก็คือเทศกาลโฮลีในอินเดียนั้นนะครับจะใช้สีนะครับสาดกันแทนนะครับโดยนะครับจัดให้มีขึ้นนะครับทุกวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่นะครับซึ่งต้อตรงกับเดือนเดือนนะครับมีนาคมนั่นเองครับ เอฟ ซี ครับ สงกรานต์นะครับเป็นคำสันสกฤตนะครับเป็นคำเป็นคำภาษาสันสกฤต ก็หมายถึงคำว่าเคลื่อนย้ายนะครับ เอฟ ซี ครับคำว่าเคลื่อนย้ายนะครับโดยนะครับอุปมาการเคลื่อนย้ายการประทับในจักรราศีหรือการเคลื่อนย้ายเข้าสู่ปีใหม่นะครับตามความเชื่อของคนไทยนั่นเองครับประเพณีสงกรานต์นะครับมีสืบทอดกันมาตั้งแต่นะครับโบราณคู่กับตรุษนะครับมักเรียกรวมกันว่าประเพณีตรุษสงกรานต์นะครับผมเรียกรวมกันเลยครับประเพณีตรุษสงกรานต์ หมายถึงการนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับซึ่งตรงกับวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนะครับมีตั้งแต่ปีพศนะครับโอ้ยาวนานนะครับ เอฟ ซี ตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมาครับและก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันปีใหม่ของไทยนะครับเป็นวันที่หนึ่งมกรานะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองสี่แปดสามนะครับซึ่งถือว่านะครับสงกรานต์ไอ้ขอไปครับซึ่งถือว่านะครับวันปีใหม่ของเรานะครับก็มีการนะครับ ไอ ใช้นะครับใช้ ปฏิทินนะครับมายาวนานตั้งแต่ปีสามสิบเอ็ดนะครับถึงปีแปดสามนะครับ ทุกวันนี้นะครับวันปีใหม่ของเราก็คือวันที่หนึ่งนะครับมกราของทุกปีนั่นเองครับและก็วันสงกรานต์นะครับก็คือวันที่สิบสามนะครับสิบสี่ สิบห้านั่นเองครับผม เอฟ ซี นะครับ ก็นะครับ จบไปแล้วนะครับประวัติวันสงกรานต์นะครับ ท่านก็นะครับไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับวันสงกรานต์ของเรานะครับก็วันนี้อากาศร้อนพอดีนะครับ ก็วันสงกรานต์วันนี้ก็ นะครับถูกต้องแล้วครับวันสงกรานต์ก็สัญลักษณ์ของเราก็คือน้ำนะครับ เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวขอจิบน้ำขิงสักแป๊บเดียวครับ นะครับผม เอฟ ซี ครับก็นะครับ วันนี้ก็วันหยุดนะครับวันหยุด ข้าราชการพนักงานนะครับห้างร้านรัฐวิสาหกิจนะครับกลุ่ม งานต่างๆนะครับส่วนมากจะเป็นวันหยุดนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็ หยุดพักผ่อนที่บ้านไม่ได้ไปทำงานนะครับพรุ่งนี้ก็วันครอบครัวนะครับผมท่านที่ มีกิจกรรมที่จะทำร่วมกันนะครับเช่นนะครับรดน้ำดำหัวนะครับผู้สูงอายุนะครับในภายในบ้านนะครับพ่อแม่นะครับผมเล่นกิจกรรมกันเล็กๆนะครับน้อยๆนะครับระหว่างกันในครอบครัวนะครับเพื่อสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ เอฟ ซี ครับผมเพื่อให้นะครับเพื่อให้นะครับอ่า ลูกหลานของเรานะครับโตไปนะครับก็จะซึมซับนะครับเรื่องพวกนี้โตขึ้นไปนะครับจะมีพื้นฐานของการเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับผมไม่เป็นคนที่ไม่ดีเป็นคนชั่วนะครับของสังคมนะครับจะเป็นกำลังของชาติของสังคมต่อไปนะครับผมและช่วงนี้ครับก็ มีการนะครับเดินทางไปมาหาสู่กันโรคระบาดที่เป็นอยู่ก็คือโรคโควิด สิบเก้า นะครับ สิบเก้า นี่แหละยังไม่หายไปนะครับก็ระมัดระวังนะครับล้างไม้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับสวมแมสนะครับการ์ดอย่าตกนะครับผมเป็นไปได้ครับไม่ต้องไปเจอกันนะครับไม่ต้องไปหากันนะครับใช้โทรศัพท์คุยกันก็เอาก็พอครับผมและก็ตอนนี้โซเชียลครับมีการอ่า ทำ อะไรหลายๆอย่างแทนการที่เราที่จะต้องไปเจอกันแม้กระทั่งการซื้อขายกันนะครับทุกวันนี้ซื้อขายง่ายเพียงปลายนิ้วครับผมแค่ คลิกว่าจะต้องการสินค้าประเภทไหนแบบไหนนะครับก็จะถ่ายรูปส่งให้กันดูนะครับเมื่อชอบแล้วปั๊บนะครับก็เสนอครับตกตอบตกลงนะครับว่าต้องการสินค้าตัวนี้แหละนะครับผมก็จะทำการขอเลขบัญชีนะครับจากผู้ขายนะครับเพื่อทำการโอนเงินให้ยังผู้ซื้อนะครับผมท่านที่ยังไม่พร้อมนะครับที่ยังคิดว่านะครับสงกรานต์นะครับร้าน พนักงานบริษัทส่งของไปรษณีย์จะหยุดก็ทำการมัดจำไว้ก่อนนะครับผมอย่างเช่นนะครับวันนี้ผมก็ได้นะครับทำการมัดจำนะครับ แผงเหรียญกระสาบนะครับปีสองห้าสี่เก้านะครับจากท่านนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มห้องหนึ่งครับขอกราบขอบพระคุณท่านมาณที่นี้ด้วยครับผมที่นะครับท่านเปิดราคามานะครับก็ราคาก็พอสู้ไหวครับผมและก็แผงเหรียญกระสาบปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับ เอฟ ซี ครับปีนี้เป็นปีที่มีตัวติดลำดับหายากนะครับผม ก็นะครับผมก็ทำการนะครับมัดจำไปแล้วนะครับมัดจำไปแล้วบางส่วนนะครับเพราะว่านะครับคุยกันกับทางผู้ขายท่านก็ตอบตกลงยินดีนะครับและให้มัดจำจำนวนเท่านี้บาทนะครับผม ก็เมื่อสิ้นสุดนะครับวันสงกรานต์นะครับทางบริษัทขนส่งนะครับไม่ว่าของรัฐวิสาหกิจก็คือไปรษณีย์ไทยเองแล้วก็บริษัทขนส่งเอกชนนะครับทั้งเคอรี่แฟดหรือ เจ เอ็น ที หรือ Best Express หรือค่ายใดๆก็ตามนะครับผมกลับมาทำงานตามปกติไม่มีติดขัดแล้วก็นะครับจะทำการโอนเงินนะครับให้กับผู้ที่ขายต่อไปนะครับผม เอาครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ก็นะครับมาถึงนะครับ มาถึงนะครับ คิวของนี่ครับผม เอฟ ซี ผมอยากให้ เอฟ ซี ดูครับผมเดี๋ยวขยายกล้องอีกครับผมขยายกล้องอีกนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม เอฟ ซี พอดีผมนะครับได้ทำการบูชานะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณขนาดจิ๋วนะครับมานะครับ เพื่อนะครับบูชานะครับ ไว้ติดตัวป้องกันนะครับ สิ่งชั่วร้ายนะครับ ต่างๆนะครับมีรหัสโค้ดด้วยครับ เอฟ ซี มีรหัสโค้ดด้วยก็นะครับ จากนะครับ ท่านนักสะสมนะครับ ที่อยู่ในวงการพระนะครับพระเครื่องนี่แหละนะครับวันนี้ปลุกเสกอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ครับอันนี้ปลุกเสกอย่างดีครับ อันนี้ปลุกเสกอย่างดีนะครับผมก็ขนาดจิ๋วครับเล็กมากครับ เอฟ ซี ครับ ขนาดจิ๋วเล็กมากอันนี้ไม่ได้ขายนะครับผมเอามานะครับเอามาให้ เอฟ ซี ดูครับผมอันนี้ไม่ได้ขายครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขายนะครับก็ นำมาให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ก็คือ ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมท้าวเวสสุวรรณ ครับคิดว่าท่านหลายๆท่านคงจะรู้จักท้าวเวสสุวรรณดีนะครับผม นี่ครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ประวัติท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็เป็นมหาเทพนะครับแห่งความมั่งคั่งนะครับมหาเทพแห่งความมั่งคั่งเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าท้าวกุเวรนะครับรู้จักกันในรูปร่างของ ยักษ์นะครับกายท่านเป็นยักษ์ตัวใหญ่นะครับร่างสีเขียวหรือสีแดงนะครับก็อยู่ตรงกลางก็มีกระบองนะครับท่านถือกระบองไว้อยู่นะครับระหว่างขานะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเดิมนะครับท่านเป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์นะครับเป็นหนึ่งในอ่า เป็นหนึ่งใน ไอชั้นจาตุมหาราชนะครับผมเป็นหนึ่งในจาตุมหาราชผู้คุ้มครองดูแลนะครับโลกมนุษย์สถิตอยู่ในชั้นจาตุมหาราชิกานะครับมียักษ์เป็นบริวารนะครับในรามเกียรติ์ท่านเป็นโอรสของท้าว อัสเตียนกับนางศรีสุมนทานะครับผม นางศรีมนทามีนะครับพระอนุชา ก็คือท้าวกุเปรันนะครับท้าววัดสวัตตีวันนะครับผมทรงอิทธิฤทธิ์อานุภาพมากนะครับผมเคยนะครับเคยก็เคยตัดเสียนของท้าวนะครับวราวันไปแล้วหนึ่งเสียนนะครับผมขาดไปแล้วหนึ่งเสียน นี่เรามาต่อเลยครับผมอ่านี่ครับ ก็คือนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นเทพเจ้านะครับแห่งความมั่งคั่งนะครับผมก็คือความเชื่อในตำนานนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นหนึ่งในนะครับ เป็นหนึ่งใน เทพเจ้าทั้งสี่นะครับ หรือนะครับท้าวจตุโลกบาลนะครับที่ทำหน้าที่รักษาทิศทั้งสี่ในสวรรค์ชั้นแรกของสวรรค์ทั้งเจ็ด นะครับก็คือชั้นจาตุมหาราชิกานะครับที่แบ่งออกเป็นสี่ สี่ส่วนนะครับผมสี่ส่วนโดยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับเป็นเทพผู้เป็นใหญ่ทำหน้าที่ปกป้องสิ่งชั่วร้ายและเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งโดยนะครับท่านอยู่ประจำทางทิศเหนือนะครับทิศเหนือคืออุดรนั่นเองนะครับและยังมี เทพอีกสามองค์นะครับที่ทำหน้าที่รักษานะครับแต่ละทิศนะครับอย่างเช่นท้าววิรุณท้าววิท้าววิรุณหกเนี่ยนะครับท่านก็ประจำอยู่ทางทิศใต้นะครับผม ท้าวทศรถนะครับหรือพระอินทร์เนี่ยครับผม ท่านก็ประจำอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับผมและท้าววิรูปักษ์นะครับท่านก็ประจำอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับผมก็มีเทพเจ้านะครับก็มีนะครับก็มีคำที่ใช้ในการบูชานะครับ ทำให้ใช้ในการบูชานะครับท้าวเวสสุวรรณนั่นเองครับผมก็มี คำบูชานะครับ เทพนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณก็คือนะครับ ตั้งนะโมสามจบครับผมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับผม เอฟ ซี นะครับก็ อิติปิโสนะครับภควายะมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะนะครับท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะครับผมนี่คือ คำที่ใช้นะครับบูชานะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณก็นะครับทำหน้าที่นะครับปกป้องนะครับสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีนะครับพวกภูตผีวิญญาณนะครับจะกลัวท่านมากนะครับผมเนื่องจากท่านนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งพวกสิ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเทพเจ้าแห่งชั้นโลกนะครับโอปาติกะนะครับผม เอฟ ซี ครับ ปาติกะนะครับ เป็นยักษ์นะครับท่านเป็นยักษ์นะครับรูปท่านเป็นยักษ์ เป็นเทพผู้เป็นใหญ่นะครับแห่งท้าวจตุโลกบาลนะครับผมนี่ครับเป็นใหญ่นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับผม มีประวัติท่านนะครับความเป็นมายาวนานก็นะครับ ถ้าเล่าไป เอฟ ซี ก็คงจะนะครับอาจจะ <laughs> อาจจะรับได้นะครับเนื่องจากว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านมีตำนานนะครับหลายอย่างมากมายที่อยากจะมาเล่านะครับ สู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ นี่ก็เป็นของสะสมนะครับที่ผมได้มานะครับ ก็นะครับ นี่ครับ อยากให้ เอฟ ซี มาดูครับก็เลยเอาท่านนะครับ มาให้ดูครับผมก็ ผมก็จะเอาท่านไว้นะครับติดตัวตลอดเวลานะครับผมนะครับไว้ในรถครับ เอาท่านไว้ในรถทำหน้าที่คุ้มครองนะครับปกป้องสิ่งชั่วร้ายนะครับ จากเรื่องต่างๆนะครับทั้งเรื่องภูตผีวิญญาณนะครับที่จะเข้ามาหาเรานะครับ ถ้ามีท่านไว้ติดตัวแล้วครับสิ่งเหล่านี้ก็จะกลัวนะครับเกรงกลัวนะครับผมก็เกรงกลัว เทพอิทธิฤทธิ์นะครับแห่งท่านนะครับ ก็นะครับวันนี้ก็มีอะไรมากครับผมก็เข้ามาทักทาย เอฟ ซี นะครับแล้วก็สวัสดีนะครับปีใหม่นะครับพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ด้วยนะครับ เอฟ ซี ตลอดจนจนถึงผู้ให้การสนับสนุนช่องไร้สาระ Official ช่องนี้ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็นะครับก็ มีแค่นี้นะครับเดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมจะทำการประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ เอฟ ซี ก็คอยติดตามดูครับว่าผมจะประกาศรับซื้อเหรียญอะไรสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ